จากคอมเมนต์ที่บอกว่าขอแซนหน่อย ผมก็เลยจัดให้เลยครับ ประวัติของเออร์เลอร์แซนนะครับ เออร์เลอร์แซนเขาเป็นแซนที่เป็นเออร์เลอร์นะครับ คือเขามีพี่น้องอีกนะครับ คือเออร์เลอร์พาไพรัสแล้วก็เออร์เลอร์คาร่าหรือเปล่านะฮะที่อยู่ในจักรวาลของเขา จักรวาลของเขา ก็ เขาเป็นคนที่คิดว่ามีแค่เขาที่เป็นเออร์เลอร์คนเดียวนะครับนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปว่ามีเออร์เลอร์คาร่าอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ ก็ เขาเป็นคนที่เป็นคนบ้าไว้ง่ายครับ คนบ้าคือแบบเขาจะทำลายจักรวาลทุกจักรวาลที่เป็นของแซนเพราะเขาคิดว่ามันไปอยู่ในลิขสิทธิ์ของไอ้นี่นะ ก็ขอโทษที่หายกันไปนานนะและ ผมก็บอกให้ด้วยว่าจุดอ่อนเขาคืออะไรนะ จุดอ่อนของเขานะ เป็นการที่เขาแพ้น้ำแพ้น้ำแพ้น้ำแล้วก็เขาไม่ชอบใครมาแตะเนื้อต้องตัวเขา เขามักจะโผล่มาและทำลายยูทีและ ยูทีก็คือจักรวาลนะฮะโผล่มาเสร็จอิงแซนก็จะโผล่มาเพื่อ นี่ เขาเป็นศัตรูกับอิงแซนก็เพราะว่าอิงแซนจะคอยสร้าง จักรวาลขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเออร์เลอร์แซนกลับทำลายทุกรอบทุกทีที่อิงแซนสร้างขึ้นมาครับเขาเลยไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่า ผมว่ารายละเอียดของตัวเขานี่แม่งโคตรเท่เลยครับ เท่มากนะ คือเอาง่ายๆอ่ะ เท่แบบถ้าเทียบกับแซนปกติก็โหดกว่า โหดรองจากบิลแซนนะผมว่า ที่เป็นสองคู่เลยนะฮะหนึ่งผู้สร้างสองผู้ทำลาย คู่กับอิงแซนเลยนะฮะ นะ ก็ เขาคือคนที่แบบ ง่ายคนบ้า เขามักจะมองใส่เขามักจะมองแป๊บนึงฮะเขามักจะมอง ระยะไกลไม่ค่อยเห็นเขาเลยต้องพกแว่นไว้ของเขาไว้ตลอดเวลานะฮะแบบถ้าสมมติเขามองไม่เห็นเขาก็จะใส่แว่นนะ แล้วก็ พลังของเขา skill ของเขาคือลวด เมื่อเขาไปอยู่ในมินิเกมจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แต่ผมชอบ skill ของเขาคือ เขาจะลวดเส้นด้ายที่อยู่ตรงมือเนี่ย สามารถเอามาทำเป็นอาวุธได้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเออร์เลอร์แซนเขามีอาวุธคือลวดที่อยู่ตรงมือ นี่ หรือจะเรียกว่าเส้นด้ายก็ได้นะคะเขาจะมักจะใช้ ดึงหัวใจหรือเอามาทำไอ้แบบ สามารถแบบใช้แบบแขวนของได้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง นี่ skill ของเขาคืออย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเขาจะใช้อย่างเงี้ยแหละไอ้ลวดพวกเนี้ยรัดหัวใจแล้วเอามาเขาสามารถควบคุมคนอื่นได้โดยที่ทำอย่างนี้นะครับ Gaster Blaster หรือกระดูกของเขามักจะเป็นสีดำนะคะ Gaster Blaster ของเขาคือสีดำและกระดูกเขาจะมีสีแดงกับสีเหลือง ตาของเขาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับ ตาของเขา วงนอกจะเป็นตาข้างซ้ายวงนอกจะเป็นสีเหลือง ส่วนลูกตาด้านในจะเป็นสีฟ้านะคะหรือน้ำเงิน แล้วก็มีจุดดำส่วนตาข้างขวาจะเป็นสีเหลืองปกตินะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูเข้าช่องของผมแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ประวัติของเออร์เลอร์แซนก็มันดูสั้นๆไปหน่อย ผมก็ว่ามันมีอีกนะ คือท่านผู้ชมคิดดู ช่วงนี้ผมไม่ได้รีวิวคลิปเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเรียนแล้วมันก็ติดโควิดนะฮะไปโรงเรียนก็มีเพื่อนคนนึงชื่อผู้หญิงชื่อใบเฟิร์นเขาขอมาบอกทำคลิปแซนพอเขาพูดตั้งแต่วันพฤหัสหรือวันพุธเนี่ยเขาบอกเฮ้ย เมื่อไหร่เองจะลงคลิปผมก็เลยบอกเดี๋ยวจัดให้วันนี้ได้ละ ตามสัญญานะครับใบเฟิร์นนะ ตามสัญญาแล้วอยากลงคลิปอะไรอีกอ่ะอยากให้ลงคลิปอะไรอีกก็มาคอมเมนต์ได้เลยในใต้ล่างคลิปนะโอเคไหม ก็ ผมก็รู้สึกว่าไอเออร์เลอร์แซนเนี่ย มันโหดรองจากบิลแซนจริงๆนะเพราะว่าถ้าไม่นับบิลแซนมันก็โหดสุดแล้วอะ แต่ว่ามันเคยโดนลำแสงของบิลแซนยิงกระเด็นไปเลย มันมัก แต่ผมว่ามันโหดอย่างหนึ่งคือมันสู้กับ เอาง่ายถ้ามันถูกลุมมันก็สู้ได้ผมว่านะเพราะมันมีแบบยงไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ แป๊บนึงนะ โยงเส้นได้นะครับโยงเส้นได้นะที่ว่ามันใช้ได้อย่างที่ผมบอกคือใช้อย่างเงี้ย ไว้โยงคนอื่นบังคับคนอื่นได้นะโค แบบว่าสุดยอดแห่งความโหดแต่ว่าโหดร้ายทารุณ มันเป็นคนบ้าด้วยนะ มันไม่ใช่คนบ้ามันเป็นกระดูกบ้ามันเป็น monster ในจักรวาล นะ ก็ผมว่านะถ้าอย่างที่ผมพูดไปไม่นับบิวแซนมันก็โหดสุดแล้ว นะครับถ้าไม่นับบิวแซนนะมันโหดสุดแล้ว บิวแซนยังโหด แต่ เพราะว่าบิวแซนมันโหดก็เพราะไม่ได้พลังของบิวไซเฟอร์ไปอะแต่ถ้าถือว่าเออร์เลอร์แซนได้นี่โอ้โหผมว่านะอิงแซนอะตายแน่อิงแซนตายแล้วก็จักรวาลก็พังพินาศ ไม่ได้อยู่ในลิขสิทธิ์จริงเนี่ยอย่างที่เขาคิด <laughs> แต่ก็ดีแล้วที่เขาเป็นแค่เขาไม่ได้พลังของแบบบิวแซนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะ70กว่าคนแล้วนะครับ